สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมสมเด็จ พิมพ์ปรกโพนะครับผม ปรกโพเนื้อจัดมากเลยวันนี้สวยนะครับ ปรกโพวัดระฆังนะครับผมนี่ พระน่ารักดีนะครับ ปรกโพนี่หลายคนอาจจะไม่นิยมนะ ผมก็เลยพยายามคัดที่เนื้อจัดมานะครับ เนี่ย ถ้าเนื้อจัดพิมพ์สวยนี่ก็ขายได้ตลอดนะครับนะฮะดูเนื้อนะครับโอ้โห นี่ฮะ สมเด็จต้องจบที่ความชอบนะครับ พระอย่างอื่นเนี่ยอย่างวัดเงินอะไรที่ผมมาขายนะ ผมต้องขายเป็นพระอันนั้นคือต้องเล่นพระแท้เลยนะครับเพราะว่าราคาจับต้องได้นะผมจะไม่เล่นวัดดวงนะครับ นะฮะวัดดวงมันเอามาวัดไม่ได้นะไม่มีใครซื้อแน่นะต้องแท้เลยนะครับถ้าวัดเงินก็เล่นกันหลักพันถึงหมื่น หลักหมื่นนะครับ พันกลางพันปลายถึงหมื่นนะครับแล้วแต่พิมพ์นะผมก็ต้องเล่นแท้แบบนั้นนะ ก็ต้องไปซื้อแท้มานะครับ แต่สมเด็จเนี่ย ถามว่าทำไมผมต้องเล่นวัดดวงนะครับ เหตุผลก็คือว่า สมเด็จมันหลักล้านหลายๆล้านเนาะผมไม่มีปัญญาไปซื้อแท้มา อันนี้คุยกันตรงๆนะ แล้วผมก็ดูไม่ขาดนะครับ ผมดูว่าดูดี ดูชอบ นะฮะ ผมก็ซื้อมาแล้วใครชอบแบบผมก็แบ่งไป คือไม่ต้องคิดเยอะนะฮะอย่าไปคิดว่าผมนี่เป็นเซียนเก่งแล้วมาหลอกขายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ ฮะถ้าผมเก่งนี่ผมไม่ต้องมาหลอกมันไม่ต้องมาหลอกขายนะ ผมเดินซื้อแบบ ดูเป็นดูเก่งนะผมก็เดินซื้อแบบแท้เลย นะถ้าดูเป็นนะผมก็ไปขายเซียนเลย ขายเป็นล้านเลยผมก็รวยนะผมไม่ต้องมานั่งเสียเวลาขายทีละองค์หลักพันอะไรอย่างนี้เนาะคือไม่ต้องมาคิดเยอะนะ สมเด็จมันต้อง คือมันเป็นแบบนี้นะสมเด็จนี่เป็นพระที่แพง แล้วผมเองก็ไม่กล้าการันตีนะฮะว่าซื้อมาเนี่ย แท้ไหมนะฮะ ผมก็เลยไม่กล้าขายแพงนะครับ ผมก็ต้องขายวัดดวงนะครับการันตีไม่ได้ นะครับอย่างเงี้ยหลายๆล้านนะครับถ้าแท้ประกันนะครับ ผมก็ต้องซื้อแบบวัดดวงมาเพราะส่วนตัวดูไม่ขาด ไม่กล้าที่จะฟันธงแต่ผมดูดีนะครับดูดีดูเนื้อดีพิมพ์ดี นะครับพิมพ์ถูกเนื้อได้ผมก็ซื้อนะครับ แล้วก็ราคาที่ผมซื้อได้ นะครับ FC เข้ามาแบ่งไปใครมีมุมซื้อไปขายต่อใครดูชอบซื้อไปสะสมก็เอาไปนะครับอย่าคิดเยอะนะครับ อย่าไปเที่ยวคิดเยอะว่าเอ้ยผมเล่นวัดเงินแท้แล้วสมเด็จมันเก๊หรือไงถึงมาขายวัดดวงไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะราคามันคนละแบบเนาะอย่าไปคิดเยอะนะวัดเงินมันไม่แพง พระหลักพันหลักหมื่นนะครับผมก็ต้องเล่นแท้เลยนะแบบนั้นแท้ประกันด้วยนะครับ จะมาขายวัดดวงมันก็คงไม่มีใครซื้อเนาะอันนี้คุยกันเนาะ นะครับอย่าไปคิดเยอะนะ ถ้าท่านยังคิดว่าท่านซื้อได้นะซื้อ แล้วชอบนะชอบแล้วซื้อก็จบก็เอาไปนะครับ ผมไม่ได้เป็นเซียนที่ ดูสมเด็จ เป็นเก่งแล้วมาหลอกขาย ถูกๆอะไรนี้ไม่ใช่นะครับ นะฮะ นี่ ว่ากันไปนะครับอธิบายนิดหนึ่งนะ ฮะ สมเด็จมันหาคนดูขาดยากกรรมการเอง สายตรงเองมันดึงดูไม่เหมือนกันนะครับเซียนเองยังทะเลาะกันบางทีนะดูไม่เหมือนกันสักคนนะครับเล่นคนละเนื้อนะบางทีนะ นี่อ่ะมาเข้าเรื่องปกโพนะครับ นี่มันมากเลยตรงนี้นะครับปกโพฐาน เขาเรียกว่ามัน ตัวฐานแม่พิมพ์เนี่ยผมว่าน่าจะเกิดจากเกศบัวตูมนะแล้วเขา แยกเป็นมีโพเพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าพิมพ์ทรงมันคล้ายกันนะครับเห็นไหม พวกฐานพวกอะไรจะคล้ายกัน ต้นแบบน่าจะเป็น แม่พิมพ์เดียวกันนะครับแต่ต่างที่มีโพกับไม่มีโพนะครับ ตรงนี้มันมากนะครับ เนื้อดีเลยนะครับ เนื้อจัดนะครับ ใครดูชอบนะมีมุมมีทางก็แบ่งไปนะครับสมเด็จผมต้องเล่นอย่างนี้แหละ นะครับ ถ้าวันหนึ่งผมเก่งแล้วผม ดูขาดแล้วเนี่ยผมก็จะ ประกันให้นะแต่ขอขายในราคาหลักล้านนะครับผม นะครับ อย่างนี้ผมดูไม่ขาด ยังไม่เก่งนะครับผมก็ต้องขายแบบนี้นะอย่าไปคิดเยอะนะครับ ซื้อได้ซื้อนะครับเนื้อสวยนะตรงนี้ ปกโพนะครับเอา 4,500 นะครับผมนะเอาไม่แพงช่วงนี้ นะครับนี่หลังก็สวยนะครับพระเก่าเก็บ ดูดีมีเสน่ห์เลยนะครับ เนื้อดีมากนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับรูปชัดๆเนาะ นี่ฮะปกโพวัดระฆัง 4,500 บาทครับผมนะฮะดูแลชอบดูแลถูกใจก็ทักมานะครับ นะฮะโอเคนะครับ